เริ่มแล้ว
เขามีสะพานคนหนึ่งจะเอาลูกกลับลูกบอล
อ่ะ
อ่าเอาสะพานก่อนใช่ไหมครับ
สะพานก่อน
ครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่ๆแฟนคลับเวียดนามนะครับผมก็ได้ช่วยกันนะครับผมจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมโดยใช้ชื่อของผมนี่เป็น head ใหญ่ในการทำงานนี้ครับผมก็เป็นสะพานข้ามชุมชนครับ
อืมจริงๆเรารู้สึกไงมันเหมือนเป็นสะพานบุญด้วยเนาะเพราะ
ใช่ครับผมเพราะผมคิดว่าสะพานที่พี่ๆเขาทำเนี่ยมันเป็นสะพานที่สามารถใช้ได้จริงด้วย แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นเนี่ยเขาได้ใช้งานจริงๆด้วยครับ
จริงๆรู้มาก่อนไหมคะว่าแฟนคลับที่เวียดนามเขารวมตัวกันทำโปรเจกต์กัน
อ่าได้เคยได้ยินมาครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาร่วมทำโปรเจกต์กัน แล้วก็มาเห็นอีกทีตอนสุดท้ายก็คือตอนที่สะพานเสร็จแล้วครับ
อืม
เป็นไงภูมิใจกับแฟน
ดีใจครับผมไม่เคยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีสะพานเหมือนกันครับ
<laughs> เป็นชื่อตัวเอง
ใช่มีป้ายกลัฟ คณาวุฒิแล้ว
ก็คือฉีกแนวไปเลยคนอื่นเขาซื้อดงซื้อดาวอะไรเขาได้มาหมดละเราไปซื้อสะพาน
อ่าใช่เราเราได้เป็นสะพาน
เออหลังจากนี้มันมีแผนไหมว่าแฟนคลับเราจะไปซื้ออะไรเป็นชื่อเราอีกเงี้ยพี่แก๊ป
ใช่ครับ โอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ตื่นเต้นตลอดลุ้นตลอด
ก็เอาจริงๆก็ไม่ต้องเล่นใหญ่ก็ได้ครับ <laughs> เอาเอาเป็นของเล็กๆแต่เป็นชื่อกลัฟ คณาวุฒิอย่างนี้ก็ได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบของเล็กๆก็มีค่าแล้วเหรอ
คือเราเราก็ไม่ได้อยากให้แบบพี่ๆแฟนคลับเขาทำทำอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็แค่อยากให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบเออรักษาสุขภาพตัวเองคอยให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราแค่นั้นก็พอแล้วครับผม
ปีปีที่เราได้ปีนี้ได้สะพานเนาะปีหน้าคาดหวังว่าจะได้อะไร
อืมเราเราแล้วผมบอกอะไรนะครับตึกตึกใช่ไหมครับ
เออ
ตึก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 ใช่ครับ
เอาเอาใหญ่กว่าตึกอีกได้ไหมรอบนี้
มาเป็นไร
ได้จริงเลย
ขอดูดาว
ภูเขาไฟครับ
เออภูเขาไฟ
เดี๋ยวมีชื่อไปติดจริงๆทำไงอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่น
เอาไฟกลับหายากหน่อยนะ
เออ
<laughs> ครับ
จบยัง
ครบรอบสามปีค่ะลูกบอลของกราฟเป็น
อ่ะ
อ่าใช่ครับผม
ไงอยู่กันมาสามปีแล้ว
ใช่ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ผ่านไปเร็วมากคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเพิ่งจะทำฉลองครบสองปีไปเองแต่ว่าตอนนี้ครบรอบสามปีแล้วแต่เขาก็อย่างว่าเขาบอกว่าเวลามีความสุขมันจะผ่านไปเร็วใช่ครับก็ดีใจที่พี่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาคอยให้กำลังใจคอย support เรากันมาตลอดสามปีเลยครับผม
เป็นกำลังใจในการทำงานตลอดที่ผ่านมาเลย
ใช่ครับทุกๆงานก็คือแบบพี่ๆเขาก็คอย support คอยสนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยพี่ๆเขาจะคอยให้กำลังใจเราตลอด
เห็นมีเหมือนเป็นทำกิจกรรมอะไรด้วยปะ
ใช่ครับผมเราก็มีจัดทำคลิปออกมาครับผมให้เพื่อจัดทำให้พี่ๆแฟนคลับลูกบอลทุกๆคนครับ
เป็นคลิปอะไรคะพี่แก๊ป
ก็เป็นคลิปเหมือนกับเป็นของที่แบบเป็นรูปต่างๆที่พี่ๆแฟนคลับเขาเอามาให้เราเนี่ยแหละครับเราก็จัดเช่าสตูแล้วก็จัดบ้าน ครับผม
ตอนเห็นแล้วซึ้งไหม
อะไรนะครับ
ตอนได้เห็นซึ้งไหม
ซึ้งครับเพราะว่าบางบางรูปเอาจริงๆคือตอนที่เราได้มาเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นรูปจริงๆครับผมแต่ว่าพอเราได้มาเห็นรูปของจริงที่พี่ๆเขาตั้งให้ทำให้เนี่ยคือบางคนแบบถักแบบเขาเรียกอะไรเป็น knitting เหรอครับหรือโครเชต์หรืออะไรสักอย่างครับถักเป็นรูปหน้าเราอย่างเงี้ยครับซึ่งมันใหญ่มากแล้วแบบมันน่าจะต้องใช้เวลานานมากก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมเป็นเรื่องงานค่ะ
ไปเรื่องอื่นต่อเลยนะ
เออไปเรื่องอื่น
ฝันฝันที่เป็นจริงของเรามาเร็วเหมือนกันนะกับภาพการความใฝ่ฝันที่อยากเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ก็มาไวครับเรียกได้ว่าทุกๆอย่างมาไวมากทั้งเรื่องละครทั้งเรื่องภาพยนตร์แต่ก็ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของเราที่เราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ที่เรายังไม่เคยได้ลองทำครับผม
ตกตกใจไหมครับโปรเจกต์ดีๆของช่องอะเขายกให้ครับหมดเลยมันจะเป็นแรงกดดันสำหรับเราไหม
ก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงครับผมเพราะว่าพี่ๆเอ่อภายในช่องพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องเขาก็อาจจะเห็นศักยภาพอะไรในตัวเราเนี่ยแหละครับเลยเลือกให้เราเนี่ยได้มาทำทำในหน้าที่ณตรงนี้แต่ว่าเราก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่เพื่อไม่ให้พี่ๆผู้ใหญ่เขาผิดหวังแล้วกันครับ
กลัวจะเป็นเป้าของเพื่อนๆในช่องไหมว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเหมือนว่าช่องพยายามดันกลัฟอยู่คนเดียวโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ดียกให้กลัฟหมดเลย
อันนี้ก็ไม่ไม่นะครับเพราะว่าเราก็ โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
<laughs> แล้วเราก็พยายาม คิดว่าพี่ๆทุกๆคนเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วเวลาเวลาที่แบบเราได้เจอพี่ๆหลายๆคนในช่องเนี้ยครับพอเราได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่ามีโอกาสได้ทำความรู้จักจริงๆก็คือพี่ๆทุกคนเขาน่ารักมาก
เวลาได้เวลาได้โอกาสแบบนี้มาเราทำยังไงเราทำการบ้านหนักยังไงหรือว่าเรา
เออ
ๆโอ้
เตรียมตัวกับมันยังไงกับ
ทำการบ้านหนักครับผมเพราะว่าในในหลายๆโอกาสที่ผมได้รับมาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เป็นก้าวสำคัญของเราเราก็อยากจะทำทุกก้าวสำคัญของเราเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดเราก็พยายามจะทำการบ้านทุกๆครั้งที่เราได้รับโอกาส
มีไปอะไรบ้างลูกมีเรียน acting หรือเรียนอะไรเพิ่มไหมคะพี่กัฟ
แต่ละก้าวเราเหมือนแบกความหวังเลยนะ
เรียน acting ตอนนี้จริงๆถามถามตัวเองก็อยากเรียนเพิ่มนะครับแต่ว่าคิว คิวมันไม่มีจริงๆครับใช่
ไม่ได้ไม่ว่างเนาะ
ใช่ครับ
แต่ละก้าวของกลัฟมันแบกความหวังความกดดันทั้งหมดเลยเราเรากดดันตัวเองไหมหรือว่าเราต้องมีความเครียดหรือว่าอะไรยังไงมันคิดยังไง
เอ่อกดดันไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามทำการบ้านให้ดีพยายามเตรียมตัวให้ดีแล้วพอเราไปเริ่มทำงานจริงเงี้ยทุกอย่างก็น่าจะออกมาดีครับ
อืมหลายคนคิดว่าแบบเว้ยกัฟประกบนางเอกเบอร์ต้นทั้งนั้นเลยหลังจากนี้ลงไม่ได้แล้วนะ
เออ
โอ้โห
<laughs> อ่า
ก็
เพราะเรามาสุดแล้วนะ เรามาสุดเลยเรามาสุดทุกทางเลยนะ
เรามาสุดแล้วนะพี่เจนนี่พี่แอนโอ้โห
ใช่ครับมันมันมันก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทำความเขาเรียกอะไรได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมครับผมอย่างเวลาเราได้ทำงานกับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์เยอะๆในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยพอเราได้มาร่วมงานจริงๆเราสามารถนำความรู้ที่พวกพี่เขาแชร์ให้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเราได้ด้วย
เราเราต้องปรับตัวยังไงครับในการทำงานกับรุ่นพี่ๆเนี่ยยังไปเจอ
ปรับตัวยังไงก็ต้องทำตัวให้พร้อมที่สุดครับอันนี้อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องพยายามทำตัวให้พร้อมมากที่สุดเพื่อที่ว่าเราพอไปเจอกับพี่ๆที่เขาเป็นนักแสดงที่แบบเป็นมืออาชีพหลายๆคนอย่างเงี้ยเราเขาพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเรา
อ่า
ขอขอขอซับเหงื่อน้องแป๊บนึงมือไหลมากเลยตอนเนี้ย
ใช่
กับร้อนเนาะเอาชุดอะเนาะ
ชุดอ๋อชุดมันอยู่
มันก็ถามเลย
หนาว
ลบลบยี่สิบ
เรื่องงานต่างประเทศ
ยังไม่ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม
ชุดคือลบยี่สิบองศาอยู่เนี่ย
ถามถึงนี้เลยเรื่องหนังนี้เลยว่าต้องปรับตัวกับพี่
โอเค
ครับ
ไปเลยต่อเลยผลค่ะคำถามจากผลเนี่ย
ต่อดี
เอายัง
ไปเรื่องอื่นแล้วนะ
โอเคครับ
น้องน้องยังหนุ่มแล้วก็ยังฮอต
กัฟ
โอเค
อ่ะ
ฮอตมากครับตอนนี้
ต่อเลยอ่ะเมื่อกี้เรื่องอะไรคะ
เห็นว่าแต่ว่าช่วงช่วงนี้เราน่าจะมีงานต่างประเทศเข้ามาแล้วเนาะกัฟตอนนี้
อ่าใช่ครับก็มีเริ่มเริ่มเริ่มติดต่อกันมาเข้ามาบ้างแล้วครับผม
เป็นประเทศไหน
อะไรนะครับ
เป็นแบบ
fan
เป็นโซน
ส่วน
meeting fan meeting ปะ
ไหนโซน ไหน
โซนเอเชียก็มีครับ ยุโรปก็มีครับผม แต่ว่า
เป็นงานประมาณไหน
เกี่ยวกับเป็น fan meeting กับพี่ๆแฟนคลับที่เป็น inter fan เนี่ยแหละครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างตอนนี้บวกกับคิวของเราด้วย ก็อาจจะรอรอนิดนึงครับ แต่ว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ
ที่เป็นงานเป็นโปรเจกต์เป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังยังยังไม่ได้มีมาใช่ไหม
ประเทศเออ
ยังเลยครับ
อ่า fan meeting นี่คาดว่าจะได้จัดไหมครับ
ที่ไทยหรือว่า
ที่ต่างประเทศครับผม
ถ้ามีโอกาสจัดแน่นอนครับ
อ่า อ่าแต่ว่าเป็นแบบ
ที่ไทยจัดเรียบร้อยแล้ว
ประเทศไหนบ้างเวียดนามอะไรประมาณนี้ไหม
ก็อาจจะเริ่มจากละแวกเพื่อนบ้านเราก่อนเนี่ยแหละครับผมภายภายในโซนเอเชียนี้ก่อน
อ่า
ถ้าเกิด
อ่า
ดู feedback อะไรโอเค ก็อาจจะได้เห็นไปทางโซนยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้ครับ
อ่าแต่ว่าคือเราก็ต้องดูสถานการณ์อีกใช่ไหมว่ามันไปได้ไปไม่ได้
ใช่ครับผมถ้าสถานการณ์เอ่ออะไรหลายๆอย่างดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันครับ
อ่าที่ผ่านมาเขาเรียกร้องไหมว่าเขาอยากเจอเราเป็นแฟนอินเตอร์อะไรเงี้ย
โอ้ เยอะมากครับพี่ๆ inter fan นี่คือเราเราก็เข้าใจพี่ๆเขานะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันด้วยโอกาสที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมถ้าเกิดสมมุติเราไปตามใครที่แบบเป็นศิลปินต่างประเทศคนหนึงเราก็อยากจะมีโอกาสที่จะให้เขามาหามาเจอเราบ้างเหมือนกัน
อ่า
ครับ
อืม
ขออัปเดตละครพี่กับพี่เจนหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็เรื่องเอ่อละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผมก็ถ่ายไปได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ
อืม
นั่นแหละครับก็
เป็นไงบ้างได้เข้าฉากกับพี่เจน
ได้เข้าไปประมาณสองสองซีนเองมั้งครับ
เออ
เพราะว่าซีนซีนที่แบบเป็น location ที่แบบเป็นบ้านของพี่เจนนี่อะไรพวกเนี้ยเราเรายังไม่ได้ไปเริ่มถ่ายนะตรงนั้นเราก็จะพยายามเก็บแบบซีน ซีนรอบๆก่อนครับ
ยากไหมคะตื่นตื่นเต้นยังไงไหมตอนเข้าฉาก
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปมันก็ใหม่ใหม่มากสำหรับเราในเรื่องของละครครับ เราก็ นั่นแหละครับเตรียมตัวไปให้ดีครับผมแล้วก็พอไปถึงหน้าเซตเราก็พยายาม เอ่อใช้ใช้ใช้สิ่งที่เราทำการบ้านมาทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้งานณตรงนั้นครับผมทำให้ทุกอย่างมันไปได้ ไหลไหลไปได้ด้วยความ flow ครับผม
ตอนนี้เริ่มสนิทแบบมีความสนิทสนมกับพี่เจนหรือพี่เจนเขาละลายพฤติกรรมเราสร้างความสนิทสนมกับเรายังไงบ้าง
พี่เจนเอาจริงๆผมก็เริ่มเริ่มสนิทในระดับหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับพอพี่พี่พอพี่เจนนี่เขาแบบคอยคอยช่วยเหลือเราเยอะมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ครับ
เริ่มรับรู้ถึงพลังของพี่เจนเลยอะ
โอ้รู้นานแล้วครับ
เขาส่งมาอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเขามี
เอาจริงๆรู้รู้ตั้งแต่ก่อนที่จะได้ต้องมาเจอพี่เจนด้วยครับจากพวกเอ่อผลงานการแสดงของพี่เขาในหลายๆเรื่องก็คือแบบพี่เขาจัดเต็มแล้วก็ใส่เต็มทุกเรื่องเลยครับ
เวลาเราเราพอมาเล่นเองแล้วมันเป็นยังไงมัน touch ไหมหรือว่ามันแบบเออ
มันก็ touch นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องจูนไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงทางพี่เจนนี่จะหมายถึงทางผมเนี่ยอาจจะต้องจูนปรับเรื่องการแสดงอะไรหลายๆอย่างนิดนึงครับ
อ่า
อ่ะก็คิดว่าน่าจะเข้าขากันเป็นเคมีใหม่ๆ
ใช่ครับก็รอติดตามได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ก็บอกพูดคำว่าโอเค